ลักเล็กขโมยน้อยอีกแล้ว ขโมยมอเตอร์ไซค์เห็นหัวขโมยนั้นจ่าตัวเป็นๆแล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วย
อ้าว จับได้ไหมคะ
จับไม่ได้
ทำไมอะ
<laughs> ที่อุบลราชธานีขี่มาแล้วครับนี่นะ
โอ้กลางวันแสกๆเลย
ผู้เสียหายนะครับก็คือ คุณพิมพิสาบุญตานะครับเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีชมพูหมายเลขทะเบียนจังหวัดอุบลราชธานีนะ ได้เอาหลักฐานก็คือว่ากล้องวงจรปิดนะครับที่สามีของเธอชื่อนายสุวิจักรบุญตาครับได้ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ไปรอรับลูกสาวเรียนพิเศษที่สวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองเมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับช่วงบ่าย 4:30 น.นะระหว่างรอลูกสาวก็ไปเดินออกกำลังกายนิดนึงว่าอย่างนั้นนะครับแต่สุดท้ายนี่นะครึ่งชั่วโมงไปแล้วครับออกมานี่ไม่เจอมอเตอร์ไซค์คันนี้เพราะอะไรครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์นั้นถูกขโมยไปเรียบร้อยปรากฏว่านะครับคนที่พาขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งนี่นะนี่ครับ ผู้ที่เสียหายก็บอกว่าได้เห็นหลักฐานคือชัดเจน ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไรเป็นผู้ชายครับ แล้วก็ทราบสีด้วยแต่ปรากฏว่าไม่มีความคืบหน้าทางคดีแจ้งตำรวจไปเรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ ร้องทุกข์นะครับเอาหลักฐานก็มามอบไปกับทางผู้สื่อข่าวแล้วก็แจ้งความกับตำรวจบอกว่าสามีนะครับทำยังไงอ่ะ ไม่มีมอเตอร์ไซค์เห็นจะจ่ายอย่างนี้ตกอกตกใจมากครับเพราะฉะนั้นทำยังไงครับตำรวจอุบลราชธานีช่วยนำตัวคนร้ายนะครับไปเร็วที่สุดคิดว่าจะไม่ยากกว่าอย่างนั้นนะ
โอ้โห
นี่ครับเห็นชัดไหมฮะ
แหม
ครับ
มีทุกรูปแบบรู้ไหมนะว่าเขามีกล้องอยู่นะคะ
ครับ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง